เปิดภาพความสวย ดาวมยุรี เปลี่ยนลุคเป็นบาร์บี้เป๊ะมากหลังศัลยกรรมดึงหน้าครั้งสุดท้าย ไม่มีแล้วหน้าผีหลังทนถูกบูลลี่มีปมมานานกว่า ยี่สิบ ปี เรียกได้ว่าสวยเป๊ะขึ้นทันตาเห็นสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาว ดาวมยุรี ที่ออกมาออกมาอัปเดตความสวยของตัวเองให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ หลังจากตัดสินใจทำศัลยกรรมหน้าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเหตุจากที่ต้องทนถูกบูลลี่หน้าผี มีปมมานานกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนหน้านี้ดาวมยุรีก็ได้มาอัปเดตความสวยหลังผ่าตัดดึงหน้าเป็นระยะตั้งแต่ สาม วันจนถึงครบ สาม เดือนให้แฟนๆ ได้เห็นพัฒนาการความสวยอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาดาวมยุรีก็ได้เผยโฉมใบหน้าล่าสุดอีกครั้ง หลังจากการทำศัลยกรรมครั้งสุดท้ายแบบจัดเต็ม ทั้งการผ่าตัดดึงหน้าปรับโครงใบหน้าเก็บร่องริ้วรอย เก็บกรอบหน้าและอื่นๆ ณ ยูดีคลินิกชั้น ดับเบิล เอ ตึก จี เอ็ม เอ็ม ที่ต้องบอกเลยว่าสวยขึ้นมากจริงๆ ด้านเจ้าตัวยอมรับว่าตอนนี้แฮปปี้มากเพราะถูกบูลลี่น้อยลงส่วนตัวเผย เชื่อว่าเป็นกรรมจากอดีตชาติที่เคยทุบคนหน้าเละ โดยการเผยโฉมครั้งนี้เรียกได้ว่าจัดเต็ม เพราะดาวมยุรีได้ออกมาอวดความสวยในลุคบาร์บี้ พร้อมระบุข้อความว่า วันนี้ขอเป็นบาร์บี้สักวันนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมงานแถลงข่าวยูดีคลินิก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าสวย by น้องโดม ผมสวย by น้องม่อนและน้องเกม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า ดาวมยุรี สวยเป๊ะขึ้นมากจริงๆ